ไม่ได้อยู่นานจะหาว่าอยู่รอเอาสตังค์เจ้าภาพหรืออะไรก็มันก็เสียแล้วก็พอเขาขึ้นเมรุกันแล้วก็กลับไปเดแต่ว่าก่อนกลับก็ไปหยิบของชำร่วยมาชิ้นสองชิ้นก่อนก็กลับแต่ก็แต่ถ้าของชำร่วย
ถ้าฟังผ่านๆนะคะ อาจจะเหมือนยาวอยุธยาเนี่ยกำลังเล่าเรื่องตลกตามสไตล์ เพราะว่าลีลาลูกเล่น การเล่าก็สมก็เป็นมืออาชีพแหละค่ะ แต่ถ้าฟังดีๆ สิ่งที่เล่าในไลฟ์ Facebook ส่วนตัวนะคะ ปรีชาวงศ์รุ่ง นั่นคือเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังวงการลูกทุ่งทั้งนั้นเลยค่ะ มีตั้งแต่เรื่องการเดินทางของคนลูกทุ่งในอดีตที่ดึกๆเนี่ยบางเส้นทางห้ามผ่านนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าอาจโดนปล้นได้ค่ะ ไปจนถึงการตามหานักร้องเก่าๆนะคะ แฟนเพจหลายคนก็คอมเมนต์มาถามถึงก็มีเหมือนกัน นี่ยังไม่นับค่ะที่คุณยาวเขาจะเปิดเพลงลูกทุ่งเก่าๆให้ฟังตามคำขออีก นี่เป็นงานนะคะที่ทำแบบไม่มีค่าจ้างมาสองปีแล้วค่ะ ยาวอยุธยาบอกทำเพราะใจรักด้วยเคยเป็นสมาชิกวงลูกทุ่งดัง ทั้งจุฬารัตน์และก็สวงสันติ เลยพอจะมีความรู้และมี connection อยู่บ้าง ใช้อุปกรณ์ตามที่มีเลยค่ะ คอมพิวเตอร์สองเครื่อง มือถือสองเครื่อง ไมค์อีกหนึ่งตัวก็จัดรายการได้แล้วค่ะ
อ่าเล่าประสบการณ์แบบนี้เล่าประสบการณ์ว่าเราไปนี้มาหรือว่านักร้องคนนี้เรารู้จักมาเขามาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่ไอ้ผมเองเนี่ยไม่ใช่เป็นคนรู้คนเดียวอ่าคนที่เขารู้เนี่ยเขาก็อ่ามีเราเรารู้อยู่ว่าคนรู้นะมีแต่เขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่เบื้องหน้าเหมือนพวกเราแล้วก็โทรไปถามเขาไอ้อย่างอ่าไอ้ไอ้หนูเคยได้ยินนักร้องคนหนึ่งชื่อกอวิเศษไหม เขาก็บอกว่าตายไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้กอวิเศษเนี่ยยังอยู่ที่อเมริกาผมก็ต่อสายคุยเลย ห่วงผมยืนน้ำตาล่วงห่วงเพลงลูกทุ่งไทย อดีตการผ่านมาเคยยิ่งใหญ่แต่จากไปเหมือนตายจากลา เสียงผมมันเด็ก
นอกจากจัดรายการออนไลน์แล้วนะคะ อีกงานที่ทำมาตลอดนั่นคือการแต่งเพลงลูกทุ่งค่ะ อย่างที่คุณยาวอยุธยาร้องให้ฟังนั่นคือเพลงน้ำตาลูกทุ่งนะคะ แต่งให้รุ่งพิษณุโลกร้องค่ะ ซึ่งก็บอกว่าแต่งเป็นงานอดิเรก เพราะว่าอยากจะสืบสานลูกทุ่งเก่าๆ ไม่คิดค่าใช้จ่าย ใครอยากจะมีเพลงมาคุยกันได้นะคะ แต่ว่าต้องดูแลเรื่องค่าทำดนตรีและก็บันทึกเสียงเองนะคะ